พชร์ อานนท์ตั้งใจควบคุมน้ำหนัก เผยเคล็ดลับ ผอมเพรียวลงในเวลาไม่กี่เดือน หลังถูกมองรูปร่างเปลี่ยน เพราะป่วยทำเอาหลายคนที่เห็นแล้วถึงกับต้องออกปากทักถามผู้กำกับคนเก่งอย่างพชร์ อานนท์ถึงรูปร่างที่เปลี่ยนจากคนที่รูปร่างเจ้าเนื้อ แต่ตอนนี้ผอมเพรียวลงในเวลาไม่กี่เดือน ทำเอาหลายคนตั้งข้อสงสัยจนพชร์ อานนท์ป่วยหรือไม่งานนี้เจ้าตัวเลยออกมาเคลียร์ชัดในรายการต้มยำอมรินทร์ว่าที่ผอมลงเพราะตั้งใจลดน้ำหนัก พร้อมยังเผยวิธีเปลี่ยนตัวเองจนผอม และเล่าถึงเปิดบริษัทใหม่ของตัวเองหลังตกงานฟ้าผ่า ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้บอกว่าจริงๆเราเป็นคนกินเยอะมาก แต่ล่าสุดไปชั่งน้ำหนักแล้วเห็นน้ำหนักตัวเองคือรับไม่ได้ ขึ้นไปถึง แปดสิบสอง เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วอ้วนเกินไปต้องหักดิบเลย คือไปหาหมอก่อนหมอก็ให้ยามากิน ซึ่งเราตัวสั่นหัวใจสั่นต้องไปโรงพยาบาลเลยเพราะเราแพ้ยา และหลังจากนั้นก็ไม่ได้กินอีกเลย เราก็มานั่งคิดว่าเราต้องนั่งกินไปตลอดชีวิตหรอ เราเลยตั้งต้นใหม่คือคิดเอง อดเอง ควบคุมอาหารเอง งดแป้งเลย ข้าวขนมปังเป็นศูนย์ อะไรที่เป็นกับข้าวเป็นของทอดเราไม่กิน เน้นเป็นพวกผัก เช่น ผัดผักต่างๆ เราทำจนชินกระเพาะเราก็จะเล็กลง ก็จะไม่หิว เราไม่กินน้ำหวานน้ำอัดลม ขนมสาคูกล้วยบวชชีเป็นสิ่งที่เราชอบมาก ก็คือไม่แตะเลย ซึ่งถ้าอยากกินของหวานหรือพวกน้ำตาลจริงๆ ก็กินพอให้หายอยาก และไม่กลัวว่าคนอื่นจะถามว่าป่วยหรือเปล่า ซึ่งตนนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าเราตั้งใจลดจริงๆ ซึ่งตอนนี้นั้นเจ้าตัวก็ได้บอกเพิ่มเติมอีกว่าเปิดบริษัทใหม่ แล้วกำลังทำหนังใหม่อยู่บริษัทนี้ คือไปกู้ธนาคารมาร่วมกับคุณแม่คนหนึ่งที่สนิทกัน และใครที่สนใจเป็นนายทุนมาคุยกันครับ ปีนี้อาจจะติดโควิด แต่ปีหน้าทุกอย่าง อาจจะดีขึ้นลองมาคุยกันนะครับ นั่นเองล่ะค่ะ